โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนเมื่อกี้เราทำคลิป YouTube เป็นดานะครับผม ก็เป็นสีดำเป็นครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม GTA San Andreas เป็น mod Naruto นะครับผม เข้าไปนะครับ กดเข้าไป มี2แอปนะครับผม ก็จะเป็นคำตอบ Rockstar Game แล้วก็ KPK นะครับ ไปที่ KPK ก่อน กดเข้าไป ก็เมื่อกี้ผมไปดูแล้วแล้วก็มีหลายคลิปในช่องผมนะครับ นี่นะ กดติดตั้งเข้าไปก็รอสักครู่ก่อนนะครับ แล้วก็กดเซตติ้งเข้าไปก็อย่าเพิ่งเข้าเกมนะครับ ถ้าเข้าเกมมันจะเล่นไม่ได้นะครับผม เราต้องไปแตกไฟล์ในของ mod Naruto นะครับผม รอสักครู่ก่อนนะครับ แป๊บเดียวนะครับผม เพราะว่ามันจะเพิ่มนะครับผม รอแป๊บเดียวนะครับ ก็เมื่อกี้พี่โยโย่นะครับ เราไปแลของเกม One Punch Man ไปนะครับ ก็เอาตัวละครของพี่โยโย่ไปนะครับ แล้วก็สู้กับไซซามะก็ดงโกนไปเมื่อกี้นะครับ โอเค กดเสร็จสิ้นเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้ามาแล้ว แล้วก็กดไปที่คำแต่ Rockstar Game ไปที่ Android Data กดเข้าไปสีเขียวนะครับ แต่รู้ว่าไม่รู้ก็ไม่รู้มีผู้ติดตาม3คนส่งมาไหม ถ้าไม่ส่ง ผมก็เสียทำคลิปไปนะครับผม ก็ถ้าใครอยากได้ผู้ติดตาม3คนเมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยลองไปดูนะครับ ถ้าไม่รู้ผมจะไม่มีใครดูช่องเราแน่เลย เดี๋ยวรอให้มันโหลดก่อนนะครับ น่าเสียดายนะครับที่ผมได้มีคนดูมีหนึ่งครั้งหนึ่ง เราดูจากไอ้เมื่อกี้เอง ตอนเมื่อวานเราทำคลิปเป็นเวอร์ชั่นรถแต่งไป ก็ทำคลิปไป3อย่างไปนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับ มีแต่ไอ้รถกระบะซิ่งนะครับผม แล้วก็มันเพิ่มสนามไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้มันโหลดก่อน ถ้าว่าวันไหนอะที่จะเล่นเกมนะครับ ก็ลองดูนะครับผม ลองดูนะครับ เพราะว่ามันจะยุ่งยากไหมเนี่ย ถ้าไม่ยุ่งยากก็ขออภัยด้วยนะครับ รอให้มันโหลดก่อน ถ้าว่าวันไหนก็จะ 100% นะครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดก่อนครับ รอให้มันนิดนึง โอเคครับ ก็เข้ามาในเกมก่อนนะครับ โอเคครับ ก็คุณเข้ามาแล้ว แล้วก็กดไปที่ออฟไลน์นะครับผม กดไปที่ออฟไลน์นะครับ นี่ครับ ก็กดเข้ามาแล้ว แล้วก็กดไปที่ตรงข้อ1นะครับ นี่ครับ ก็จะมีเป็นพวกนารูโตะ แล้วก็จิ้งจอกเข้าหานะครับ นี่แน่ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่รู้ได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่าไม่รู้เสียงโทรศัพท์ใครก็ไม่รู้ก็ช่างมันนะครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดก่อนนะครับ เราไม่ทำภารกิจแรกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ทำภารกิจแล้ว เราเบื่อทำภารกิจไปนะครับผม โอ้ยครับ กดเข้าไปก็ไม่ต้องรอเสียเวลานะครับ แล้วก็อย่าเป็น CJ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ มาดู skin ที่ นี่นะมันมี Trio นะครับผม หา skin ที่ skin นี่ไง skin ของนารูโตะนะครับ ไหนดูดิ กดไปที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ โคตรเท่นะครับผม นี่ขอดูหน้านารูโตะดิ ขอดูหน้าดิ นี่เป็นไงโคตรเท่นะครับผม มาดูดิ แกมาลาอยู่ในรถไหม นี่นายแกมาลามันอยู่ในรถ มาดิ อย่าสู้มาดิ ก็มาดิครับผม นี่ นี่เอ้ย ก็มาดิ เดี๋ยวลองดูนะครับ เราไม่ต้องเลือกทีละตัวนะครับผม กระโดดเข้าไป แต่ตำรวจมันไม่เปลี่ยนพวกซีรีส์ของนารูโตะไปนะครับผม เพราะว่ามันเป็นพวกตำรวจเองนะครับ ไม่ต้องเลือกทีละอย่างทั้งหมดนะครับ มันจะยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวมาดูซาสึเกะที่กดไปที่ข้อ2นะครับ นี่ครับ ก็ยังเป็นซาสึเกะอยู่นะครับผม นี่นะ โคตรเท่นะครับผม ไหนดูหน้าดิ ขอดูหน้ามันดิ นี่เป็นไง หน้าเหมือนเป็นตาวงแหวนนะครับผม มาลองดูดิ เฮ้ย ไหนขอดูหน้ามันดิ เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนครับ ไปไหน ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย กูหนี กูหนี กูหนีก่อนเว้ย กูหนีชิ่งก่อน เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาชี้หน้าผม มาดูตัวต่อไปนะครับผม อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับผม นี่ อันนี้นะ อันนี้มีโทบินะครับผม นี่ โอ้ นี่ครับ นี่เป็นร่างมันนะครับ เอ้ย เอ้ย กดตรงนี้ กดไปดิ โอ้ ชิบหาย ไอ้นี้มันเป็นเคลื่อนอะไรก็อะไรสักอย่างนะครับ ไหนดูดิ อ๋อ นี่ครับ ไปที่ ไอ้ CJ นะครับ นี่ นี่ เป็นไงครับผม นี่ นี่ครับ ไม่ต้องเลือกทีละตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาลองดูเป็นพวกมอเตอร์ไซค์นะครับผม ลองดูดิ ย้ำเหมือนอะไรก็เป็นพวก ไอ้พวกรถแต่งนะครับผม นี่ครับ ไอ้พวกรถแต่ง เอา อย่าฝางดิ โอ้ what the fuck ขี่ดูดิ กดไปดิครับผม นี่ เอ้า นารูโตะนอนเฉยเลย ชิบหาย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขับไปดูนะครับผม ไม่ต้องขับไปไกลๆ โอ้ย ชิดเชี่ย เชี่ย ชนเลย ชนนู่นชนนี่ เอ้ย อย่าชนนะเว้ย แกงปลาร้าโน่ เฮ้ยเบรกตรงไหนเบรกได้นะครับผม เอาเว้ย คนนี้พวกเข้าไป แต่ผมไม่อยากมีเรื่องไอ้พวกลูกกระจอกอ้าวเฮ้ย พี่อย่าไปเรื่องกับผมเลยผมเติมให้ก่อนนะครับเฮ้ยทำร้ายข้าเหรอ มีเรื่องเหรอวะมีเรื่องเฮ้ยอย่านะเว้ย อย่ามีเรื่องใช่ไหมมาดิกูใช้กันหมัดแม่งเลยมาดิก็มาดิครับนี่ อะไรฮะมีเรื่องเหรอวะเฮ้ยอย่านะครับ มึงขอเติมให้ก่อนมาดิอย่าสู้เหรอเอ้าไม่โดนเชี่ยไม่โดน มาดิเฮ้ยไม่โดนไปสัตว์ไอ้เชี่ย กูกดเนี้ยปูมแล้วมันจะฆ่ากูทำไมฮะไอ้เค มึงตายไปมาดิครับมาดิครับไอ้กวนตีน ลบอีกลบอีกเอาเว้ยไม่เชี่ยไม่โดนไม่โดนเหรอวัดโดนเข้าไปเชี่ยกระจอกกระจอก ไอ้พวกกระจอกเฮ้ย ทำไมต้องมาฆ่าเฉยเลย เต็มเต็มเลย ไอ้โอ้เชี่ยตกเข้าไป ขี่มอเตอร์ไซค์ดิ ไหนดูดิ โอ้โหไม่ใช่นารูโตะเป็นเด็กแว้นนะครับผมไหนดูดิ เพิ่มรถแต่ง ไหนดูดิ โอ้โห what the fuck ชิดหายเลยโคตรสวยนะครับมาขี่ดู โอ้ไม่ใช่นารูโตะนารูโตะไม่ใช่เด็กแว้นนะครับผมเป็นสายเด็กแว้นก็ชนแม่งเลยไม่สน ชนเลยอย่าฝานดิอ้าวเว้ยชน มาลองดูดิ เดี๋ยวขอสู้กับแกมบาลาอยู่ในรถก็มาดิแกมบาลา ส่งชุดเกราะด้วยอ๋อไม่เชี่ยไม่โดน อ้าวเว้ยอย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืน ดิงจานารูโตะไม่ให้ใช้ปืนไม่ให้ใช้ปืนโอ้โหพวกแกมบาลาผสมเข้าไป เฮ้ย พี่ อย่ามีเรื่องกับผมเลยครับผมเตือนไว้ก่อนเป็นครั้งแรกนะครับยังไม่ตายยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดไอ้ชั่ว ปากเสียจริงๆเลยไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยทำไมไอ้พวกนี้มันใช้ปืน เอานี่แน่ เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยมาคุยกับผมก่อนข้าไม่สนใจคนนั้น ไม่สนใจเหรอ อย่านะเว้ย พี่อย่าไปเลิกกับผมเลยผมเตือนไว้ก่อนอย่าเตือนไว้ก่อนเนาะ เตือนไว้ก่อน ก็มาดิ โอ้โหคุณตำรวจเป็นเด็กแว้นเหรอไม่น่าเด็กแว้นนะครับ เดี๋ยวลองดูดิขอตามคุณตำรวจดิ โอ้ยทำไมไอ้นี่มันสูงกว่า สูงเหรอผมไม่ได้สูงนะครับพี่ เหรอ น่าเป็นใคร อ้าวก็นารูโตะนี่ล่ะ ข้าไม่รู้จักหรอก ก็ไม่เป็นไรไปละ เฮ้ยนี่อะไรวะเฮ้ยชนเอ้าล่มหุ่นได้เลยนี่มันเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี่ผมนี่เจอตัวอะไรอ่ะว้าย what the fuck เฮ้ยผมเจอไอ้ปลาหมึกไอ้ปลาหมึกมีหางปลาหมึกเฮ้ย <laughs> ติดได้เลยครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ กูหนีแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วครับผม อ่ะกดนิ้วโป้ง เฮ้ยเพื่อนไปไหนมั่ง สบายดีมากเพื่อน เฮ้ย เฮ้ นี่ อย่ามีเรื่องกับผมเลยผมเติมไว้ก่อนนะครับไม่เรื่องก็มึงก็มาดิอย่าเอ้ยยอมแล้วยอมแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ยอมยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วครับผม ยอมแล้วครับผมไปแล้ว ยอมแล้วครับผม ยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับ นั่งทำไมครับนั่งทำไมครับหน้ากาด ไม่ได้นั่งครับผม นั่งก็ชิ่งไป ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าวันไหนก็จะได้ทำคลิปทุกวันนะครับเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ก็เปลี่ยนนี่ใครอะ กาลาใช่ไหมเนี่ย น่าใช่นะครับผมไม่เอาไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่ต้มตายไปเลยนี่มันตัวอะไรผมไม่รู้จักไอ้ตัวนี้มา เฮ้ยชิบหายเลยสัตว์ เฮ้ยกวนตีน ไปแม่งเลยกาละนั่งข้างเลยเอ้ยเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่กระโดดก่อนกระโดดไปไม่ทัน มานี่มานี่มานี่อ่ะ ไหนขอเอ้ยเดี๋ยว อ่ะจะไปไหนจะไปไหน เดี๋ยวขอเสกกล้องถ่ายรูปดิ กล้องถ่ายรูป กดตรงไหนวะเราต้องหากล้องถ่ายรูปก่อน เอา กดตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปแล้วก็หาไอ้กล้องถ่ายรูปก่อนอ้าวแล้วมึงสูบบุหรี่ทำไมวะไอ้ยา มีไหม ไหนดูดิ อ๋อนี่กาลาจินด้วยนะครับเนี่ยขอดูหน้ามันดิ นี่นาย โอ้ยนี่อยู่ข้างด้วย โอ้โห โอ้น่ากลัวมากนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับผม ขอจบแค่นี้ก็ถ้าใครอยากชอบเป็น GTA เป็นมอดอะไรมากขอสามคลิปนี้ค่อยมาเจอกันใหม่ลาไปก่อน สวัสดีครับ